กดก่อนได้ก่อนลูกค้าครับ ปี 20 ด้วย ไม่ใช่ปี 19 ปกติปี 19 ของเราจะอยู่ที่
ล้านสามเจ็ด
ประมาณ1,400,000 ถึง 1,500,000 บาท ปี 20 สูงกว่าราคาที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้ ดูผ่านกล้องครับ ตัวสีสวยมาก พร้อมใช้ พร้อมขาย นับหนึ่งที่หน้าลาน3 1,370,000 บาทที่หน้าลานนับหนึ่ง 3 7ขออนุญาตคุณลูกค้าออนไลน์ครับไม้ละ 5,000 ท่านกดเข้ามาไม้ละ 2,000 นะครับผมนับให้ท่านก่อนเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลาท่าน302ไม้ละ 5,000 นะครับด้านไลน์ยืนยันไหมครับ ผมขออนุญาตรับจากร้านนะครับเป็น382 387 1,387,000ครับเปลี่ยนแล้วครับไปแล้วครับ387 387ไปที่392 392ที่หน้าลานนับหนึ่งย้ำนะครับไม้ละ 5,000 ไม้ละ 5,000 นะครับ
อะไรอะไร
392เปลี่ยน397ลูกค้าครับ397ที่หน้าลาน40ออนไลน์มาก่อนไปแล้วครับ41 407ที่หน้าลานนับ1อยู่ที่ท่านครับ4 0 412ครับลูกค้าครับ412ที่หน้าลานนับ1 412ที่หน้าลาน417ที่หน้าลานครับ417ที่หน้าลานและเปลี่ยนที่422 422ที่หน้าลานนับ1 4 2 7 4 2 7 4 3 2ครับ4 3 2ที่หน้าลานนับ1 4 3 7ที่หน้าลาน4 4 2 4 2ที่หน้าลานนับ1 4 4 7ครับลูกค้าครับ4 7เปลี่ยนแล้วครับ4 7 4 5 2 4 5 2ที่หน้าลานนับ1 4 5 2ที่หน้าลานนับ2 4 5 7และ4 6 2ที่หน้าลานด้านในครับ4 6 7 4 6 7ที่หน้าลานนับ1ย้ำครับที่4 2 0แท้เกรด 4 6 7 4 7 2 4 2 4 7ไปแล้วครับ4 7 7ครับ4 8 2 4 8 1 4 8 7ที่หน้าลานนับ1 4 8 7 7A ใบ150,000 492ที่หน้าลานนับ1 497ลูกค้าครับ497ที่หน้าลานนับ1 502 502ที่หน้าลานนับ1 5 507ที่หน้าลานนับ1ออนไลน์มาก่อน507 512 512ที่หน้าลานนับ1 517 517ที่หน้าลานนับ1 502ที่ออนไลน์502ที่ออนไลน์นับ1 527ที่หน้าลานนับ1 527ที่หน้าลานนับ2และ5อยู่ที่ท่านครับอยู่ที่ท่านครับ532ที่ออนไลน์ครับ532 537 537ที่หน้าลานเราไม่นับซ้ำนะครับท่านไม่ต้องยก537ที่หน้าลานนับ1 5 3 542ที่ออนไลน์นับ1 5 4 2